มันต้องข้นๆแบบนี้นะ เนื้อปลาล้วนๆนะ ที่ไม่ใช่ชุดชู่นะ ไก่ทอดกินกับขนมจีนนี่คือที่สุดแล้วนะกะทินะครับเป็นน้ำใหญ่แบบปลาเยอะๆนะฮะขนมหวานเอยใดนะฮะเป็นตลาดวันเสาร์ที่แบบว่าไม่อยากไปพอไปแล้วเราก็จะอ้วนมากๆ
Well, I'ma do me, screw a manager's fee. I'm the big boss, baby, on the block.
สวัสดีครับ การเดินทางของกาลิเลโอวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งที่ตลาดนัดเป็นอีกหนึ่งตลาดที่ใหญ่แล้วก็ผมมาช้อปปิ้งบ่อยมากๆ นั่นก็คือตลาดวันเสาร์นะครับเขาเรียกตลาดเปิดท้ายนั่นแหละฮะในอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งใน week มีแค่วันเดียวนะครับของที่นี่ก็จะเยอะมาก ซึ่งถ้าใครอยากช้อปปิ้งอยากกินของอร่อยๆนะครับต้องรีบตื่นเช้าแล้วก็มานะฮะเพราะว่าสายๆของก็จะหมดละ ซึ่งวันนี้ผมเองนะครับอยากจะทานขนมจีนนะครับวันนี้เราก็ต้องตื่นเช้ากันมานะฮะเพื่อที่จะซื้อของอุปกรณ์ประจำ